ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องฉีดยา พ่นยารุ่นฮิตสองระบบ ในกล่องใหม่เรามาเปิดกันครับว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะ อ่ะเปิดเลย มีอะไรบ้าง
แบบแรกเปิดฝาอุปกรณ์ตัวชาร์จ
อืม
มีถัง
ถัง อุปกรณ์
อุปกรณ์
แล้วก็มีอยู่ในถัง
อุปกรณ์ที่ใส่ในถัง ก็มีพวกสายฉีด แล้วก็หัวฉีดยาแบบต่างๆแล้วแต่จุดประสงค์เราจะใช้แบบไหน มีแค่นี้ ฝั่ง สองระบบมีฝั่งโยกกับฝั่งไฟฟ้าวันนี้ ประกอบฝั่งโยกก่อนเลยครับ
อืม
ฝั่งโยกเดี๋ยวก่อนมันมี ประกอบฝั่ง
ฝั่งด้านโยก
ด้านคันโยกต้องมีใส่
ใส่เลย
แล้วก็ใส่เหล็ก เหล็กตัวงอเอาใส่ด้านใน
อืม
ใส่ด้านในแล้วใส่ไว้บน แล้วก็จะมีคลิปล็อกมาให้
กิบล็อก กิบล็อกตรงไหนตรงนี้
ใส่เข้าไป มองไม่เห็น
ใส่แล้ว
ใส่แล้วก็บิดโอเคตัวล่างอีกตัวหนึ่ง ใส่เข้าไปล็อก เปิดถ่ายนะ อีกหนึ่งตัวล็อก
อืม ล็อกอีกก่อน
อ่าเนี่ยคลิปล็อกล็อกข้างใต้อีกหนึ่งตัว
อืม
อ่าใส่ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกให้ดูเดี๋ยวถอดลำบาก เหมือนเดิม
ปิดฝาไว้ อ่า
แล้วก็มีปลอกสำหรับมือจับ
อ่า
เอาไว้คันโยกอ่านฟัง
ต้องใส่นี่ก่อนดิ อืม
ใส่ตัวล็อกคันโยก สำหรับเราใช้อีกระบบไฟฟ้าเอาไว้ล็อก แกนไว้
อืม
เหมือนเดิม อ่านี่จบ
แล้วก็ล็อกด้ามโยกนะ
ล็อกด้ามโยกไว้
อืม มันต้องลงล่าง เออ ลงล่างเออเนี่ยเออ
โอเคล็อกไว้ แล้วอุปกรณ์ก็จะมีปุ่มวอลลุ่มสำหรับของระบบไฟฟ้า
ปิดเปิด
เปิดปิด เร่งเบาอะไรพวกนี้
อืมจะใส่แล้ว
โอเคใส่ทำงานเพราะมันมีไฟอยู่
ด้าม
ด้ามฉีด ก็จะมี ก็จะมีซีลยางมาให้ใส่ซีลยาง ตอนไขก็อย่าให้ปีนเกลียวนะถ้าปีนเกลียวมันจะรั่วค่อยๆไขเข้าไป
อืม อืม
เหมือนกัน แล้วก็ต่อเข้ากับถังตัวด้าน ที่มีน้ำออก ฝาเหลืออยู่หนึ่งตัวสำหรับไว้ปิดระบบคันโยกถ้าเราไม่ได้ใช้เราใช้ระบบไฟฟ้าปิดไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วออกมาโอเค
อ่า อ่า
ต่อ ต่อไป ด้านใส่หัวฉีดหัวพ่น
อืม
เราก็เลือก เลือกใช้ แบบรูปแบบไหนที่เหมาะสมที่การใช้งาน
มีมีมีกี่แบบพี่
มีอยู่สี่แบบ
ทั้งหมด สี่แบบตัวนี้ด้วย
อ่าเป็นหัวทองเหลืองอ่ะ
อ่าสี่แบบ อันนี้ก็จะมีซีลให้เลือก
ใช่มีซีลให้เลือกใช่อ่าเราก็
หลายอย่าง อันนี้อันนี้อะไร
สมมติเอา
เอาอธิบายนะ
อันนี้เป็นตัวลูกสูบ
ลูกสูบก้าน
อ่าลูกสูบกันสำรอง
ก้านสำรอง
ใช่โอเคอันนี้ก็
อืม เอาใส่เลย
มีซีลยางไหม อ่าเราพอเลือกหัวฉีดได้แล้วก็ใส่โอลิง
โอลิงแบบไหนพี่โอลิงกลมป่ะเออกลมอืม
โอลิงแบบกลมโอลิงกลมใส่ แล้วก็ใส่หัวเข้าไป
ใส่ ใส่หัวเข้าไป อ่าโอเค
โอเค
เอาเลย
อันนี้เราก็ทดสอบ เราก็เติมน้ำเข้าไป
เต็ม
ถังนี้บรรจุได้สิบหกลิตรนะครับ ตอนนี้เราทดสอบเราลองทดสอบ
น้ำประมาณไหน
น้ำให้ดูว่า
นี่ประมาณนี้
ประมาณ
ประมาณนี้อ่ะ
ค่อนถังอ่าประมาณค่อนถัง
อ่าเปิดเปิดเครื่องนี่ อ่ะ อ่ะเปิดเปิดตรงไหนพี่เนี่ยเปิด เปิดตรงไหน
ปุ่มเปิดอ่าแล้วก็หมุนเปิด สามารถเร่งหนักเร่งเบาได้
เปิดตรงไหนเปิด
เปิดสวิตช์ ปุ่มอ่า
ตัวแดงๆเนี่ย อ่าปิดเปิดอ่าเปิดอ่าลองพ่นดิ
ปิดเปิดอ่า อ่าเรากดพ่น โอเคใช้ได้
อ่า
มันจะปิดอัตโนมัติดับอัตโนมัติเปิดอัตโนมัติ
โอ้รุ่นนี้ใช่ไหม
ครับรุ่นนี้ใช้ระบบสองระบบ
ปิดเปิดอัตโนมัติ
ถ้าไฟหมด เราสามารถใช้ระบบโยกได้ เหมือนกันแค่ถอดสายออกมาแล้วก็สลับสายกัน
อืม
โอเคครับ ขอบคุณครับ